ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา รับมอบหุ่นยนต์ปิ่นโตและหุ่นยนต์กระจก หุ่นยนต์ช่วยเหลือทางการแพทย์สู้ภัยโควิด สิบเก้า ภายใต้แนวคิดหลัก เพื่ออำนวยความสะดวก ลดความเสี่ยง เพิ่มประสิทธิภาพ จากศาสตราจารย์ ดร.บัณฑิตเอื้ออาภรณ์ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อส่งมอบแก่โรงพยาบาลในต่างจังหวัด เจ็ดสิบสาม แห่ง รวมทั้งยังมอบชุดตรวจคัดกรองเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เบื้องต้นแบบรวดเร็ว จุฬาโควิด สิบเก้า Strip Test จำนวน ห้าพัน ชุด แก่มูลนิธิชัยพัฒนา เพื่อส่งมอบแก่โรงพยาบาลที่ต้องการต่อไป ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานหุ่นยนต์ปิ่นโตและกระจก เพื่อช่วยบุคลากรทางการแพทย์ปฏิบัติหน้าที่ อำนวยความสะดวกในการรักษาและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ณ โรงพยาบาลน่าน จังหวัดน่าน และโรงพยาบาลสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และกองทัพอากาศ ได้เร่งดำเนินการนำหุ่นยนต์ดังกล่าว ไปติดตั้งที่โรงพยาบาลทั้งสองแห่งตามพระราชประสงค์ ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนากล่าวว่า กองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆเกิดขึ้น เพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ มีการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็น ในการรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมูลนิธิได้บูรณาการทำงานกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมระบุว่า ภารกิจของกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆนั้นมี สาม ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง ต้องการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขให้มีความปลอดภัย สอง การสร้างระบบทางสาธารณสุขถาวร สาม ช่วยเหลือประชาชนที่ถูกเลิกจ้าง พร้อมย้ำว่าประเทศไทยยังสามารถอยู่รอดได้ เพราะคนไทยยังแบ่งปันกัน
ศึกคราวนี้นี่ถือว่าเป็นสงครามโลกนะครับ เพราะว่าคนทั่วโลกเลยจะต้องออกมาสู้กันหมด แล้วสู้กับอะไรเราก็มองไม่เห็นด้วยนะครับ เราตั้งชื่อมาว่าโควิด สิบเก้า และคราวนี้ต้องสังวรนะครับ ทุกคนต้องสู้นะครับ เพราะว่าเชื้อโรคตัวนี้มันใช้ตัวเราเองเนี่ยนะครับ เป็นเครื่องมือเป็นอาวุธนะครับ แล้วทำลายตัวเราเองไปด้วย เพราะฉะนั้นประการแรกที่สุดนั้นเราต้องกันตัวเองให้ได้นะครับ เวลานี้ปิดประตูเมืองอย่างเดียวก็ไม่พอ ผมแนะไว้ให้ปิดประตูบ้านด้วย และปิดประตูบ้านด้วยก็ไม่พออีก ปิดประตูห้องด้วยนะครับ คือพยายามแยกตัดใจนะครับ ตอนนี้บุคคลที่เราสนิทสนม บุคคลที่เรารักเราชอบให้ห่างกันสักระยะหนึ่ง นะครับ เพราะมันมีภัยอันตรายมาอาศัยอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นต้องตัดตอนมันให้ได้ แข็งใจสัก สิบสี่ วัน สัก ยี่สิบเอ็ด วัน เพราะว่าคิดว่าเชื่อมั่นเหลือเกินสถานการณ์จะต้องดีขึ้น
ด้านศาสตราจารย์ดอกเตอร์บัณฑิตกล่าวว่า ขณะนี้กำลังเร่งผลิตอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ เพื่อช่วยสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ ในการรับมือการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
วันนี้ถ้าเกิดเราหยิบตัวหลักๆขึ้นมาก่อนจริงๆนวัตกรรมมีอยู่เยอะนะครับเล่นเรื่องตั้งแต่ระบบตรวจคัดกรอง ซี ยู ซี ยู โควิดนะครับ มีตั้งแต่ การเข้ามาลงทะเบียน มีระบบในการตรวจคัดกรองว่า คุณเป็นผู้มีโอกาสเสี่ยงไหมถ้าได้รับการคิดว่าคัดกรองว่ามีความเสี่ยงก็เข้ามาตรวจโดย ซี ยู Test Kit นะครับซึ่งเป็นการตรวจหาแอนติบอดีชุด ซี ยู Test Kit ตอนนี้ คนก็โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศก็ ขอเข้ามาประมาณหกร้อยกว่าแห่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเราก็จะเริ่มทยอยส่งให้โรงพยาบาลต่างๆใน ซึ่งถือว่าเป็นแนวหน้าของการสู้รบกับโรค เชื้อโควิดเนี่ยก็ได้นำไปใช้เพื่อลดความเสี่ยง ในการที่จะ บุคลากรทางการแพทย์ที่จะต้องไปตรวจสวอปหาเชื้อนะครับพร้อมกันนั้นเนี่ยชุดตรวจโควิดตัวนี้ก็สามารถตรวจได้รวดเร็วนะครับภายในห้านาทีก็ทราบผลเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น นวัตกรรมตัวหนึ่งของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตัวที่สองก็เป็นเรื่องชุดปิ่นโตนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์นินจาหุ่นยนต์ ปิ่นโตหุ่นยนต์กระจกนะครับซึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็อาศัยหลักการทางด้านเรื่อง telemedicine ก็คือทางด้านบุคลากรทางการแพทย์ไม่จำเป็นต้องไปพบกับผู้ป่วย โดยตรงอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับการที่พบกัน ผ่านหุ่นยนต์ผ่านจอนะครับก็สามารถที่จะดูแลผู้ป่วยได้พร้อมกันนั้นเนี่ย ก็ลดความเสี่ยงในการที่บุคลากรทางการแพทย์จะติดเชื้อจากผู้ป่วยด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังมีแอปพลิเคชันต่างๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าอย่าง หน้ากากนะครับตอนนี้ ทุกๆคนก็ผลิตหน้ากากนะครับที่ติด กันนู้นกันนี้ซึ่งกลายเป็นขยะเยอะอีกวันนี้จุฬาก็ผลิต ชุดสเปรย์ในการที่ฉีดหน้ากากผ้านะครับแล้วก็ สามารถกันทั้งเชื้อกันทั้ง ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับอันนี้ก็เป็นนวัตกรรม ตัวอย่างของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ออกมาเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า ตรงนี้นะครับ
อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวด้วยว่า คนไทยมีวัฒนธรรมในการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ดังนั้นวันนี้บุคลากรทางการแพทย์ ถือเป็นด่านหน้าในการสู้รบกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงขอให้คนไทยทุกคนร่วมมือกันปฏิบัติตามมาตรการต่างๆอย่างเคร่งครัด และช่วยกันส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ อรพันธ์เปี่ยมชูชาติถ่ายภาพ ดลยาเกียรตินอก รายงาน